สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในหน้าเกมมาจองเวย์2นะคะเราอยู่กับช่อง Farai CH นะวันนี้เอาทุนมา 5,000 บาท เหมือนเดิม ไปจ้ะ ก็รับชมกันเพื่อความเพลิดเพลินและความสนุกสนาน เท่านั้นนะคะ ช่วงนี้มาจองแม่งแตกยากแตกเย็นนะ ฟรีเกมก็ลงยากนะ ก็เลย หายไปพักใหญ่ๆวันนี้ก็กลับมาเล่นดู เผื่อมันจะ comeback แล้ว สวย รอการกลับมาของมาจองอยู่นะ เพราะว่าเป็นเกมที่ แอชอบเล่นนะ แล้วก็คนดู ก็ขอกันเข้ามาเยอะนะ เล่นไม่มีเบื่อ มาจอง1มาจอง2ขอ ขอวัดดวงเบ็ด100เลยแล้วกันนะ เผื่อแบบฟรีเดียวแล้วหนีเลย แหม่มา2ตัว สวยมีวาย2ตัว โอ้เสียดาย เรายังรอคอยฟรีเกมอย่างมีความหวัง สวยงาม สวย ไหลไปลูก มาแล้วฟรีเบ็ด100ความหวัง ของหมู่บ้านฟาราย แตกหน่อยเถอะ สักหน่อย อีก4รอบ ความหวังของหมู่บ้าน <laughs> ฟรีเบ็ด100ฟรีเบ็ด100จ่ายมา140โอ้ย นอ ฟรีเกลือ อุ๊ย กดผิด เอา ในเมื่อฟรีเกมลงแต่ไม่จ่ายก็ ขอไหลนรกแล้วกันนะ จูอุ้ยจวย สวย เอา ไหลนรก จะบอกว่า <laughs> ถึงกับพูดไม่ชัดเลยตอนนี้ก็มีกำไร 11,000 แล้วนะ เอ้า ฟรีเกมลงอีก มา ลุ้นกันรอบนี้ แอดแต่แอดคิดว่าฟรีเกมมันไม่น่าจะจ่ายนะ ถ้ามันแตกนอกขนาดนี้ ลองดูของฟรี จ่ายไม่จ่ายก็ ช่างมัน แต่ถ้าจ่ายก็ดี โอ้ย อะไรวะ โคตรกาก แต่แตกนอกโคตรดีวันนี้ เอ้า ฟรีเกลือ เกลือจริงไม่ได้ล้อเล่น อุ้ย อะไร คิ้วขมวดแล้วหนึ่ง พอทุกคนเลิก แอดพอดีกว่านะ ก็มีกำไรกันอยู่ที่ 11,000 บาทนะ แอดเลิกนะ แตกนอกกันรัวๆเลยวันนี้ ฟรีเกม ฟรีเกลือ โอเค ก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดฟารายด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ